ก่อนที่เราจะเข้าไปสุ่ม skin ทัตสึมากิทางเกม ROV ได้เปิดเพลง One Punch Man บิวอารมณ์ให้กับเราด้วยครับทุกคน ผมนี่รู้สึกฮึกเหิมเลย กายหงิดจะต้องไม่เกลือฟูยุไค ตอนที่เราสุ่มเจ้ากระสอบทรายเจนอสไปเนี่ยเราดวงดีมากเลยนะครับทุกคนสุ่มแค่ 2 รอบก็ได้ skin เจนอสมาครอบครองเลย แต่เจ้าทัตสึมากิที่เราจะสุ่มกาชากันในวันนี้เนี่ย effect skill มันอลังการกว่าเจนอสเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าดวงกาชาใน ROV ของกายหงิดมันมาโคตรๆเลยนะครับทุกคนเพราะงั้นผมว่าน่าจะประมาณ 4 รอบครับผมเจิมรอบแรกไปก่อนเลยครับผมกายหงิดมาเว้ย skin One Punch Man อะรอบแรกไปเลยละกันโอ้โห effect skill อลังการมากได้ไหมอุ้ย ไม่ได้ครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนกบอกแล้วว่าช่วงนี้ดวงกายหงิดมันมามากๆสุ่ม5ครั้งรอบที่2ลุยเลยฟูยุไค ฮึบ หรือว่าตอนสุ่มเจนอสกูฟุกวะ รอบที่3ครับทุกคนฟูยุไคไปอีกรอบหนึ่งเลื่อนหินทำลายฟ้า3รอบแล้วลุยเลยไซตามะเชียร์อยู่นะ4รอบแล้วยังไม่ได้ตอนสุ่มเจนอสกูฟุกจริงๆสินะเจนอสไซตามะเชียร์เธออยู่นะทัตสึมากิฮึบรอบที่5โอ้โหอย่าบอกนะว่าจะล้างตู้ถ้าเราเก็บแท่งไฟครบ 1,000 แท่งไฟก็จะได้การันตีทัตสึมากินะครับมาดูกันครับทุกคนว่าเราจะล้างตู้ไหมไอ้ที่ว่าดวงดีเนี่ยน่าจะคิดไปเองนะครับทุกคนดูจากทรงแล้วไอ้เจนอสเองมาหลอกให้ข้าตายใจสินะไปต่อครับอีกรอบหนึ่งลุยเลย ไม่ไหวแล้ววะกดรัวๆเลยครับข้ามไปเลยครับฮึบทัตสึมากิเฮ้ย เหรียญทัตสึมากิคืออะไรอะครับทุกคนเหรียญทัตสึมากิส่งเข้ามาในจดหมายเลยทุกคนโอ้โหนึกว่าจะเอาไว้แลก skin ทัตสึมากิเหมือนตอนที่ได้เครื่องยนต์เจนอสเอาไปส่งให้เพื่อนเพื่อเพิ่มมิตรภาพเฉยอุตส่าห์แอบดีใจเล็กๆครับทุกคน ป่ะสุ่มกันต่อครับมากดข้ามไปเลยครับรัวๆเหรียญมาอีกเหรียญแล้วมา skin เฮ้ยกดคูปองรัวๆครับที145คูปองกดรัวๆไม่ต้องสนใจอะไรแล้วพอดูโซน่าจะล้างตู้ <laughs> รีบล้างตู้ไปเลยครับผมดวงกายหงิดไม่น่ามาแล้วไอตอนเจนอสมันแค่ฟุกหลอกให้มึงตายใจกายหงิดเอ๋ยเห็นไหมเอ็งได้ใช้ดวงของทั้งปีสุ่มเจนอสไปแล้วกายหงิดที่เหลือกดสุ่มแบบไม่ต้องคิดล้างตู้ไปเลยล้างไปเลยน่าจะล้างจริงๆนะเนี่ยไป โอ้โหครึ่งทางแล้วครับ500แท่งไฟและทำไมดูทั้งปีไม่หมดตอนสุ่มเจนอสไม่มาหมดตอนสุ่มทัตสึมากิทัตสึมากิมันแพงกว่าเราเข้าใจจุดยืนของเราแล้วเราคงไม่ได้จริงๆเลยครับทุกคนเพราะงั้นสุ่มให้รัวที่สุดในชีวิตเลยครับมา ฮึบฮับฮึบ ฮับฮึบฮะเกลือเกลือ10 กิโลกรัมเกลือเกลือแล้วก็เกลือเกลือแล้วเกลืออีกจะได้การันตีแล้วครับทุกคนไปให้สุดแล้วหยุดที่คูปองหมดตูด ไป900แท่งไฟแล้วครับเพื่อนๆเหมาตู้ตามคาดสมพรปากโอเคสุ่ม5ครั้งรอบสุดท้ายครับทุกคนหายฮึกเหิมไหมล่ะมึง เรียบร้อยครับเพื่อนๆตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามโอ้ เกลือจนรอบสุดท้ายรับทัตสึมากิการันตีได้เลยครับ รู้จักอันปาก้าไหมได้รับ skin Terrible Tornado Limited เย้ ดีใจจังเลยล้างตู้โดนไปประมาณ 5,000 คูปองเกือบๆรับให้หมดครับของการันตี <laughs> ฟูยูไค
ちょっと誰よ、 B 級の雑魚なんて連れてきたの。
ให้ไปไหน พลังจิตแห่งความเกลือ สวยจัดอะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาทัตสึมากิไปลุย rank กันเนี่ย ก็ขอเอาพวกท่าเต้นและอีโมจิที่ได้จากการล้างตู้เกลือไปใส่ก่อนนะครับทุกคนฟูยุไคพลังจิตแห่งความเกลือ ทัตสึมากิพายุทอร์นาโดแห่งความหวาดกลัวจะทำให้พวกเจ้าได้หวาดกลัวไปถึงกระดูกดำ เอฟเฟกต์ skill มันอลังการมากๆเลยนะครับทุกคนเพื่อนๆดูครับพายุทอร์นาโดตูมโอ้โหเท่เกินไปไหมอีกอันนึงที่ต้องโชว์เลยคือเอฟเฟกต์ warp ครับพอดีว่าเกมนี้กายหงิดก็คงไม่ได้ warp กลับบ้านนะ ดูครับตุ้มตามตุ้มตามตุ้มเหมือนตอนระเบิดยานโบร้อนเลยนะครับทุกคนไปคลิปเลนกลางชนแล้ว
その面白そうな話。
มัวแต่ act มาแล้วครับพายุทอร์นาโดแห่งความหวาดกลัวก็มาดิครับโลกีเอาหน่อยปะล่ะเพื่อน
なのよ。人を顎で使っ
เฮ้ยเลดเอ้าได้เฉย <laughs> อะไรครับเนี่ยงี้เอาต่อดิครับเอาต่อดิครับตายอย่างนี้ตายครับผมเรามีเลดตายฟอเรนติโน่พันนิดด้วยตายครับตาย มาว่ะเสียงว่ะทุกคนสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ ช่วยด้วยครับ สู้ได้เนี่ยเอาเด้ฮัลโหลเรามีเลดอะ ตายเอาให้หมด เอาให้หมดเรามีเลดพายุทอร์นาโดความหวาดกลัว <laughs> ก็มาดิครับ เมื่อกี้มีใครบอกว่าจะไม่ warp กลับบ้านหรอครับ ไม่น่ามีป่ะ <laughs> กลับตั้งแต่นาทีครึ่งแรกก็ช่วยไม่ได้ครับทุกคนมันบวกกันเดือดเกินอ่ะเปิด dark เลยละกันโยโยโยอีกฝั่งเอามังกรสวนมาทุกคนเอาว่าเอาว่า trade กันว่ายกไปหนึ่งทีอุ้ยลอยลอยฟอนติโนลอยได้เอาไปอีกหนึ่งพายุ เจ็บนั่นน่ะเฮ้ยอันเลนลึกก่อนอันเลนอันเลนลึกก่อนอันเลนอันเลนสวยครับ ปังฟูยูไค พายุฮาโดมันจับผมมันจับผมยกส่วนไม่ดีครับตายหมดครับผมไม่ต้องแย่งกันหมึกหลบเฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนซ้ายเอาไงดีทุกคนช่วยด้วยซ้ายช่วยด้วยช่วยก่อนช่วยก่อนน้อง โอ้โอ้โอ้ ฮึบแข็งหลบ ยกสองปักโอ้เอาเกินใจยินฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก ช่วยด้วย ช่วยด้วยความหวาดกลัว แย่แล้วทุกคน ยกสอง พายุโดยความหวาดกลัว รอดผมรอดครับ แล้วก็กลับบ่อรอบที่สอง <laughs> ROV เปิดมา5 ปีนี่นานๆทีจะเล่นนะครับ mid lane เนี่ยโอ้โหแล้วพอจับทีก็โหดขนาดนี้หรือว่าเพราะทัตสึมากิวะเลยทำให้กายหงิดเล่น mid lane ได้อย่าง aggressive โหดเหี้ยม เฮ้ยดึงยกก่อนดึงเลยตายฟูยูไคฟูยูไค โอ้ยโลกีเอ๋ยก่อนจะจับก็โดนฟูยูไคลงไป dance ก่อนนะครับเฮ้ยเลสเพื่อนเราโดนเวทเลสก็ไปดิครับอันเลน กล้ามากนะมาเวทเลสเพื่อนผมโอ้มันมี spin ว่ะ เฮ้ยฟอร์เรนดีกว่าทุกคน อุ้ยมีแข็งมีแข็งงั้นก็ยกมาจะเอาผมแล้วทุกคนมาช่วยผมก่อนช่วยผมก่อนฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยโชคดีอะไรนะเมียนตีทุกคนทัตสึมากิต้องการ blue buff ของคุณบูมสติ๊กมาแล้วเตรียมตัวรับมือกับพายุสุดอันตรายของพี่ และฟูยูไคสุดป่าเถื่อนหมึกเมียนตีนะระวังนะกันก็ยกไปก่อนละกันอุ้ยโดนสาบทุกคนโยโยโยอุ้ย ไม่ดีเลยว่ะทรงนี้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเข้าไปแล้วช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย ช่วยเพื่อนด้วย ulti เลยละกันโอ้โหแทงหายแต่กูเกือบหาย carry มันอย่างแรงโอ้โห warp รอบที่10 <laughs> เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยโหโลกิแท็บสวยแต่ว่าแล้วไงที่สวยกว่าไอ้น้องฟูยูไค ตาย วิว ulti ทอนโอ้โห หลอดดำปิดเลยครับทุกคนดำปิด สงสัยทีมตรงข้ามจะได้ยินนะครับว่าการหงิจะแอคไม่กลับบ่อได้กลับรัวๆเลยมึงว้าบรัวๆบนใส่เลยใส่เลยเราเยอะกว่าเทพเจ้าปิดแล้วเทพเจ้าฮีโร่คาร์เอสอันดับที่2 ulti ไปแล้วครับโอ้โหแบบนี้ตายหมดครับผมตายหมดครับจรวดหล่นใส่หัวจนตายแต่ว่า ulti ยื้อเวลาก็โดนพายุจนตายเลื่อนหินทำลายฟ้าจนตายสรุปจะโดนอะไรตายดีพายุตายแล้วกันเอาสวยดึงมาอย่างนี้ก็สวยดีครับโรมมิ่งตัวนี้เล่นดีใช้ได้แต่ไม่เท่าตีมี่ในคลิปของ
จะได้เดินเกมได้นะครับผมลิเลียน่าช็อตนี้อาจจะตายได้ ถ้าเดินไปทางตีมี่นะโอ้โหเรียบร้อยครับ เกมซีซีครับผม ค่อยๆทำจังหวะ ขอบคุณครับตีมี่ ยกอย่างสวย ตีมี่ซีซีอย่างโหด ผมว่าไม่มาวะรีบตีเลยแล้วกัน ตัวจริงปะกิจตัวปลอมครับผม เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอาก็เอาดิ โอ้โห ตีมี่เล่นอย่างสวย ไปเดากันเองว่าครับว่าใครเล่น <laughs> เล่นดี เล่นดีจัดครับผม ตีมี่ตัวนี้ โอ้ สมแล้วที่เป็นซับคู่หู
กายหงิดเล่นเองยังไงเรา นายก็ถือว่า very good นะน้อง ตึงไปไหมฟอร์เรนอยากได้เลสป่ะฟอร์เรน เอาเลยยก carry ลาก่อนฟูยูไคตายต่อครับผมจรวดลงหัวแบะเลยครับจังหวะนี้ฟลอเรนติโนนายปาดอกใส่เพื่อนเราหรอเรามาแล้วนะนายจ๋ายกปุ้งไม่น่าจะโดนครับผมไม่โดนทัก skill เลย เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนรับโกโก้ฟอร์เรนรับโกโก้ท่าหนึ่งไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพื่อนเราตายแบบโกโก้เลยเอาไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็บนะโลกีอย่างนี้ตายครับอย่างนี้ตายครับ1 2 3ตาย solo queue ครับผมเพื่อนยืนดูแบบเท่ๆพอใช้การหยิบ solo queue แบบแอค เฮ้ยช่วยด้วยยกสวนยกไว้ไปเอาสวยครับมีหน้า bye bye หนีมาเพื่อนหนีมาฝากกันกลางด้วยทุกคนเฮ้ยเพื่อนเราโดนรับแบบโกโก้ก็ ulti ใส่ไปเลยนะครับโอ้โหยกสองคอสอง combo กันจวบจับจุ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 บ ปุ๊บพอยุทธโดนความหวาดกลัว ยกไม่โดนเพราะมันสวนโอ้ไอหมึกมันเอาจังวะไอหมึกตัวนี้มันเอาจังทุกคน อุปาปะปะ ยก ตายโอ้โหโดนสะเก็ดเกสรเฮ้ยทัตสึมากิไม่มีปีก <laughs> ทอนกับอเลนกันไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าจะกันก็ต้องแลกด้วยชีวิตหน่อยนะ โอเค ของมังกรฟรีทุกอย่างเลือกเอาเลยครับจะเอาอะไรเลดก็ฟรีเฮ้ย มันใส่เออร์รอเพื่อนเราแล้ว ยกสวนไปครับผมลาก่อน พายุทอร์นาโดแห่งความหวาดกลัว อุ้ยมันจับเพื่อนเรารอเกสรตีธรรมดาจนตัวตายอเลนอเลนเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกแต่เร็วไม่ได้เขาไม่ใช่คิริโตะมังกรฟรีครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปการกลางแป๊บคีบเข้า อุ้ย ulti เลยเหรอเกินไปหรือเปล่า แค่ทัตสึมากิตัวน้อยตัวเดียวอยาก shutdown กันมากๆเลยสินะ ไปครับไปครับไปครับตูมอ้ามอู้หมึกยักษ์หมึกมันจะยมทัตสึมากิตัวน้อยทัตสึมากิตัวน้อยทัตสึมากิตัวน้อย ตายเองนะน้อง <laughs> ตายเองนะ เอาเพื่อนเราหายหมดเลย เวลา ไม่ลืมใช้พวกอีโมจิเลยทุกคนนี่โมโหแล้วนะ ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะฉันโตแล้วมาแล้วทุกคน ulti มาแล้วยกปูปางไอ้หมึกนี่เกิดมาเพื่อค้ำไม่เพื่อนสินะมันก็ตายจากไปโอ้ยสวยครับ จะหล่อเท่กว่านี้ถ้าเกิดยกโซยสวยจัดมีหน้า แล้วไงต่อ เอาไงครับเอาไงครับจังหวะนี้แถบโลกีมันบังผมอยู่ดิโอเคครับสวยครับลาก่อนครับผมฟูยูใครฟูยูเป็นของใครไม่รู้แต่ว่าทีมมันตายหมดครับผมได้แบบไม่สนใจป้อม ว่าไงฟอร์เรนพี่ก็โยกไปสนใจป้อมก็ดีนะ <laughs> สนใจป้อมก็ดีนะเพื่อน เฮ้ยจบเลย มันมีแค่2คนมันเอาเราไม่อยู่หรอกเราไปถึงฮีโร่ class S อันดับที่2โอ้ยสวยจัดครับมีหน้าบอกว่าพี่แค่หมดกายอีกนะน้องตายหมดครับผมเจอพลังฟูยูไข่โยฮูก็มาดิครับจงจำไว้ชื่อของข้าคือ ทัตสึมากิพายุทอร์นาโดแห่งความหวาดกลัวฟูยูไข่ ยา เลือดหินทำลายฟ้าปูปังปูปังปูปังปังโอ้ เท่ไปไหม
何？私じゃ不満なわけ？
สวยจริงครับ skin นี้อลังการสุดๆแล้วก็ เกลือสุดๆเช่นกัน